สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์ที่พี่เขาให้มานะครับ ข้อแรก 4.75 บวกกับ 3.89 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีทำนะครับ วิธีทำผมโอเค วิธีทำนำ 4.75 นะครับ มาตั้ง และบวกกับ 3.89 5 บวก 9 เท่ากับ 4 14 ครับ แล้วก็ทดไว้นะครับ7บวก5เท่ากับ7บวก8เท่ากับ15นะครับ แล้วก็บวกกับเลขที่เราทดไว้ก็คือ1นะครับ บวกกันเป็น16ครับ6และทด1นะครับ4บวก3เท่ากับ7และทด1เท่ากับ8นะครับ คำตอบข้อนี้คือ 8.64 นะครับ ข้อที่2 12.5 ลบ 7.3 วิธีทำนะครับ ตั้ง 12.5 ลบกับ 7.3 5 ลบ 3 เท่ากับ 2 แล้วก็จุดทศนิยมนะครับ แล้วก็ 12 ลบ 7 เท่ากับ 5 ครับ คำตอบข้อนี้ก็คือ 5.2 นะครับ ข้อที่3เนี่ยยากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการคูณ วิธีทำ ครับ นำ36 มาคูณกับ 75 นะครับ25 ครับ พูดผิด 6 คูณ 5 เท่ากับ 30 ครับ ทดไว้ครับ5คูณ3เท่ากับ15เท่ากับ15ครับ แล้วก็บวกทดไว้เท่ากับ18ครับ แล้วก็เติม0ไปครับ6คูณ2เท่ากับ12ทด1ครับ2บวก6 2คูณ3เท่ากับ6บวกกับที่ทดไว้ก็คือ7ครับ เท่ากับ900ครับ 3.6 มีทศนิยม1ตำแหน่งก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ 2.5 ก็มี1ตำแหน่ง บวกกันเป็น2ตำแหน่งนะครับ ข้อนี้ ก็จะได้ เท่ากับ 9.00 นะครับ ข้อนี้ก็เท่ากับอันนี้นะครับ 9.00 ครับ โอเค ไปต่อข้อที่4ครับ โอเคครับ ข้อนี้เป็นการหารซึ่ง ยากมากๆครับ เพราะว่า มันยากไงครับ เราสามารถเลื่อนจุดได้เลยครับ เวลาถ้าหารนะครับ เท่ากับ114หารกับ36ซึ่ง36คูณ4เท่ากับ114นั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ตอบ4ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้อ5ครับต่อไป 5.9 บวกกับ 4.12 ตั้ง 5.9 นะครับ ข้อนี้ 4.12 เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง เราต้องเติม0ไว้ข้างหลังด้วย เพื่อจะให้ 5.9 นั้นกลายเป็น2ตำแหน่งนะครับ บวกกับ 4.12 0บวก2ได้2 9บวก1ได้10ตั้ง10แล้วก็ทด1ครับ5บวก4เท่ากับ9บวกที่เราทดไว้อีก1กลายเป็น10ข้อนี้ตอบ 10.02 ครับ ต่อมาข้อ6ยากอีกแล้วครับเพราะว่าเป็นการคูณ ทำยังไงดีครับ อ๋อ เลื่อนจุดครับ เพื่อจะทำให้มันง่ายขึ้นนั่นเอง ครับ715คูณ18 8คูณ5เท่ากับ40ตั้ง0และทด4ครับ8คูณ4เท่ากับ32บวกกับ4เท่ากับ6 36ครับตั้ง6ทด3 8คูณ7เท่ากับ56บวกกับที่เราทดไว้ก็คือ5 50ก็คือ3กลายเป็น59ครับ ก็ข้างล่างครับ บวกกับ0และเอา45คูณ1เท่ากับ450เท่ากับ นี่ครับ ดูจะได้จำได้ ครับ เท่ากับ 6,410 นะครับ ครับแล้วก็ ข้อนี้เนี่ย 7.45 เนี่ยเป็นทศนิยม2ตำแหน่งครับ นี่ครับดูไว้ 1.8 ก็ทศนิยม1ตำแหน่งข้างหลังนะครับดูข้อนี้ก็เลยทศนิยม3ตำแหน่ง เท่ากับ 6.410 นั่นเองครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ใกล้ถึงข้อสุดท้ายแล้วข้อ7นะครับ โอเคครับ 9.6 หาร 2.4 เลื่อนจุด 96 หารกับ 24 ครับ 24 คูณอะไรได้ 96 ครับ คำตอบก็คือ 4 นั่นเองครับเท่ากับ 96 แสดงว่า 96 หาร 24 เท่ากับ 4 นั่นเองครับ โอเคครับไปกันต่อครับ ข้อ 8 ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ข้อนี้โอ้โหยากนะครับเป็น โจทย์ยาวนะครับ 6.4 บวกกับ 3.85 และลบ 2.1 ครับ เราต้องทำอันแรกก่อนนะครับเพื่อจะให้มันง่ายขึ้นนะครับ 5 6.2 ครับ ข้อนี้เนี่ย 3.85 เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง เราก็เลยต้องเติม0ไว้ข้างหลังด้วยครับ บวกกับ 3.85 ครับ0บวก5เท่ากับ5 8บวก2เท่ากับ10ครับตั้ง0แล้วก็ทด1ไว้ข้างบน6บวก3เนี่ยเท่ากับ9แล้วก็บวกกับที่เราทดไว้ก็คือ1กลายเป็น10และเอาตัวนี้เนี่ยที่เราได้ค่าเนี่ยครับ เอามาลบกับ 2.1 อีกทีนะครับ 10.05 ลบกับ 2.1 ซึ่ง 10.05 เนี่ยเป็นทศนิยม2ตำแหน่งเราก็เลยต้องเอา0ไว้ข้างหลังด้วยนะครับ5ลบ0เท่ากับ5ครับ ข้อนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็น0ครับเราก็เลยต้องยืมมาจากข้างหน้าครับตัดนะครับไม่ใช่ตัดครับยืมครับแล้วก็กลายเป็น9นะครับ ก็อันนี้จะกลายเป็น10เลยนะครับเพราะว่าเขายืมมาจาก10นะครับ 10 ลบ 1เท่ากับ9ครับ9ลบ7 9ลบ2ครับเท่ากับ7ครับข้อนี้เนี่ยตอบ 7.95 นะครับเป็นไงครับง่ายหรือเปล่า ไปดูครับไปกันต่อครับใกล้แล้วครับ ข้อ9นะครับวิธีทำนะครับ เนี่ยเป็นคูณแล้วครับยากนะครับเรื่องนี้ฟังไว้ด้วยนะครับ1 11.3 คูณกับ 0.5 นะครับ เราเลื่อนจุดเพื่อทำให้มันง่ายขึ้นแล้วค่อยมาใส่จุดทศนิยมทีหลังนะครับ113คูณกับ5นะครับ3คูณ5เท่ากับ15นะครับ เราตั้ง5แล้วก็ทด1นะครับ5คูณ1เท่ากับ5แล้วก็บวกที่ทดไว้ก็คือ1นะครับกลายเป็น6ครับ5คูณ1เท่ากับ5ครับ และข้อนี้เนี่ย 11.3 เนี่ยมีทศนิยม1ตำแหน่ง และ 0.5 มีทศนิยม1ตำแหน่งกลายเป็น2ตำแหน่งนะครับข้อนี้เราก็เลยต้องเติมจุดไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็น2ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่ง2ตำแหน่งนะ โอเคครับ ก็เลยตอบ 5.65 นะครับ โอเคครับมาถึงข้อสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ ข้อ10ครับข้อสุดท้ายข้อนี้ชิวๆเลย 15.75 ลบกับ 7.89 ครับ นี่ครับตรงนี้เป็น5ใช่ไหมแต่ว่าเราลบ9นะมันลบไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะติดลบครับเราก็เลยต้องยืมจากข้างหน้า นี่ยืมมาจาก7นะครับ7ก็กลายเป็น6แล้วนี้ก็กลายเป็น15นะครับ15ลบ9เท่ากับ6ครับ อันนี้เป็น6ก็ ลบไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดลบเราก็เลยต้องยืมมาจากข้างหน้านะครับ5ก็เลยกลายเป็น4ครับ ตรงนี้ก็กลายเป็น16 16ลบ8ก็จะกลายเป็น8นะครับข้างหน้าเนี่ยโอ้โหชิวๆ14ลบ7เท่ากับ7ครับ นี่ครับเป็นไงครับ โหง่ายๆเลยไอพี่มีโอ้โหคิดโจทย์มาโคตรกากครับ ขอบคุณครับ พี่ครับ โจทย์ผมว่าได้เต็ม ผมว่าพี่มาแข่งแบดกับผมดีกว่า
ได้เลยน้อง
ที่เล่นเดินผ่าน โอเคครับ ก็จบการสอนไปเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับ เข้าใจไหม ผมบอกเลยว่าถ้าบุคคลดูคลิปนี้จบเนี่ย ผมบอกเลย เลขทศนิยมเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากสำหรับพวกคุณเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยสอนดีครับ โอเคครับ ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ